ให้คุณผู้ชมฟังข่าวนี้นะเพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆนะคะอาจจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมหรือว่าคนรอบตัวก็ได้เรื่องสุขภาพนี่แหละค่ะเรื่องใกล้ตัวนะคะต้องดูแลรักษาให้ดีเลยหากยังจำกันได้ค่ะเราเนี่ยเคยอัปเดตนะอาการป่วยของนักแสดงสาวคุณนิ้ง
ค่ะ อืม
ชัญญ่าค่ะที่เธอนั้นตรวจพบนะคะเนื้องอกบริเวณก้านสมอง
อ
ซึ่งถือืเป็นผู้ป่วยหนึ่งในแสนที่จะเกิดขึ้นเลยนะคะ
ม โอ้โฮ ค่ะ
ตอนนั้นค่ะเธอก็เข้ารับการผ่าตัดทุกอย่างเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีล่าสุดค่ะเจอสาวนิ้งค่ะมาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังสองเรื่องที่เธอร่วมแสดงนำเธอก็ได้อัปเดตนะว่าต้องเตรียมตัวเข้ารับการผ่าตัดเป็นครั้งที่สองค่ะเพื่อการผ่าก้อนเนื้อค่ะส่วนที่เหลือเนี่ยจากการผ่าครั้งแรกแต่ว่าเรื่องช็อกเรื่องใหม่ก็คือเธอเนี่ยเพิ่งไปตรวจสุขภาพมาแล้วก็พบว่าเจอก้อนเนื้อที่บริเวณหน้าอกซ้ำไปอีกนะคะเออ
ค่ะ อืม โอ้โฮ
เมื่อถามว่าเธอเนี่ยกังวลกับก้อนเนื้อที่เพิ่งตรวจเจอไหมสาวนิ้งค่ะก็ตอบอย่างตรงไปตรงมานะว่าเธอเนี่ยผ่านการผ่าตัดก้านสมองมาแล้วที่เสี่ยงตายที่สุดมาแล้ว
อืม น้องสวยอะ
หลังจากนี้ค่ะเธอนั้นไม่ต้องกลัวอะไรแล้วค่ะทำใจสบายๆแล้วก็รักษาไปตามอาการค่ะ
เนื้องอกชนิดนี้ที่หนูเป็นเนี่ยจริงๆแล้วคนจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเป็นอัมพาตคนจะรู้ได้ก็ต่อคือต่อเมื่อตื่นตื่นขึ้นมาแล้วแบบหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวหนูเนี่ยซึ่งโชคดีที่เจอก่อนงั้นจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยตรวจสุขภาพมากๆอย่างแบบว่าเราไม่คือถ้ารู้เร็วมันก็คือรู้แล้วแล้วก็รักษาค่ะเนื้องอกชนิดเนี้ยมันไม่มีไม่มีทางหายค่ะแต่ว่าอย่างมากอะพอเราผ่ามันได้ออกไปได้มากที่สุดเนี่ยจาก follow เป็นแบบหกเดือนเราก็อาจจะเป็น follow หนึ่งปีเป็น follow สามปีถ้าเราเอามันออกไปได้มากที่สุดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราไม่มีทางหายจากมันเพราะว่ามันโตตลอดเวลาเจอเนื้องอกที่เต้านมค่ะสำหรับหนูที่เป็นเนื้องอกก้านสมองมาแล้วเนาะมันก็มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรเพราะว่าก้านสมองเนี่ยมันอันตรายมากกว่าเยอะมากก้านสมองมันคือมันคือตำแหน่งที่แบบว่าถ้ามันโตแล้วเบียดไปคือตายได้เลย
ค่ะก็เป็นข้อคิดเตือนใจสำหรับทุกคนเนาะ
โอ้โห
ค่ะ
ใช่ค่ะก็ดูแลรักษาสุขภาพนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องนิ้งด้วยนะคะนี่เป็นแบบว่าผ่าก้านสมองมาแล้วเหลือแต่หน้าอกเนาะก็รักษาแล้วกันนะคะเป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะ
อืม ค่ะ สุดยอดอะ อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
สุดยอดนะผลงานการแสดงน้องก็ดีทุกๆเรื่องเลยนะ
อืม
คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
ค่ะ
อ่ะ